ดินใบไผ่
ดินใบไผ่เอาอีหยังมาใส่อีหยังแน่
ก็มีแต่ใบไผ่ใบไผ่ก็เป็น กับขี้ไก่
ใบไผ่กับขี้ไก่มักใส่กันไว้
แม่น
ให้มันฟุยเลย
แม่น
ให้มันฟุยเลย
ขุดแล้วอันมันฟุยแล้วบัดนี้ก็ขุดมากองทิ้งไว้
ขุดมากองไว้นี่อันนี้เป็นดินปลูกไว้ในตัวเลย
แม่น
ชมสวนเพิ่นเป็นสวน ฟาร์มซื้อฟาร์ม
ฮะ
ซื้อฟาร์ม
สวนก้าวไกลออร์แกนิกฟาร์ม
สวนก้าวไกลออร์แกนิกฟาร์มมึงติล่ะพี่น้อง
อันนี้เอามาแต่
ความยั่งยืน
แต่ว่า บ่มีเวลาเอาหยา จะ มาขี้ไก่แล้วล่ะนี่
ค่ะ อันนี้คือหอมบัว
หอมเลยของไอ้จุก
หอมเลย
เพื่อนน้องเขาส่งมาให้
หอมเลย คุณนะคนขยันกลมลงปั๊บก็ยิบหญ้าปั๊บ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 
อันนี้ขยายไหมได้นี่
อันนี้หน่อไม้ฝรั่ง
อันนี้บ่ทันได้พ่อปี
อ่อนซ้อน
อวดแน่อวดแน่นอไม้
นั่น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 
เบิ่งจะกิ่งกือมันก็หลายพอแห้ง จะถามว่าสวนหกบ่หกเด้อค่ะพี่เพชรเนี่ยเจ้า
เนี่ย
มวนแห้งแต่ว่าปกตินี่ช่วงเดือนพฤศจิกานี่บรอกโคลีเต็มหมดเลยเนี่ยนะคะ น้ำร่องนี่
ค่ะ
บ่เหลือได้จ้ะบรอกโคลีหมดตอนนั้นเป็นไอ้ ตรวจไอ้โรคพืช ทรงอันกรุงเทพอะนะคะ
ค่ะ
กล้อง ตัวนี้กินสดได้ค่ะ รับประกันบ่หึ่นหวาน ลองซิมเบิ่งจ้ะ หักเบิ่ง กินเลยไม่มีสารเคมีรับประกัน เป็นไงจ้ะ
หวาน
พี่เพชรละมักมันกินแต่มา
พันธุ์อิหยังน้อยคือแซ่บแท้
แซ่บบ่คะ นี่นอนอวบๆมันก็หยำ
พันธุ์หยังคะนี่
แต่ว่าพันธุ์หนังเด้อมันหลายปีแล้วน่ะ มัน
ทำไมน่าพอมันปีหาปีแล้ว
หน่อไม้ฝรั่ง
ตัวนั้นสิเกือบสิ6 ปีแล้ว ปลูกครั้งเดียว10 ปีไม่ต้องทำอะไรมากมาย
อ๋อหน่อไม้ฝรั่ง
แต่ว่าตัวนี้ประมาณ2 ปีกว่า ตัวนี้
ค่ะเขามาเบิ่งเนาะโอ้มาแตะออนซ่อนแท้ละนี่ บ่ได้เฮ็ดอีหยังแต่นี่
บ่
ปลูกเทื่อเดียว
ปลูกเทื่อเดียวฮอด10 ปีโลด ฮะ เด้นี่ นั่นแล้ว
ปลูกเทื่อเดียว เป็น10 ปีบ่ได้เฮ็ดหยัง
นี่บักเขียบกำลังเป็นเต็ม ทุกอย่างที่กินได้ ช่องไหนบ้างเสียบได้อย่างเดียว
ดู
อันนี้ก็บะเขือเทศนี่เอามาปลูก
อำเภอเดชอุดมของพี่อรนุชสายสุพรรณ
ค่ะ
แปลงเกษตรอินทรีย์
นี่นอนี่ อุ้ยเรากินกรอบๆ
เฮ็ดเกษตรอินทรีย์เต็มพื้นที่จักไร่เนาะคะ
ฮะ
กี่ไร่นะคะ
เบี้ยซักบ่ได้เฮ็ด บ่ทันได้เฮ็ดเพราะว่าออเดอร์บ่ทันมา บ่ทัน
จักไร่
ตัวนี้บ่คะ อัน ขาดอีก10ตารางวาจะ6ไร่จ้ะ
ข่าวจะ10ตารางว่าจะ6ไร่6เด้ล่ะ ขนาด ปลูก10ปลูกครั้งเดียวเก็บเกี่ยว10 ปี ดูแลมันยากบ่
บ่ค่ะโจทิมเลยเนี่ยรดน้ำ
ใส่หยังแหน่ใส่ขี้ปุ๋ยหมักจักรอบต่อปี
เดือนละเที่ย
เดือนละเที่ย
ตามใจฉันน่ะนะเดือนละเที่ย
น้ำล่ะคะ
น้ำกับน้ำหยดแต่ว่าช่วงหน้าแล้งนี่ก็ได้ทุกมืออยู่หดทุกมืออยู่ หดทุกมือแต่ว่าหนาสิก็บ่ได้หดเลยก็ปล่อยเลยถ้าเก็บน้อยอย่างเดียว
ปล่อยหน้าฝน ถ้าฝนนี่ปล่อยเลย
เพราะว่า ช่วง มื้อวันจันทร์น่ะเนาะ ก็ได้10 12โล บัดนี้ก็มาเก็บอีกวันพุธ ได้17โล
12 โลเขาขายโลจักบาท
โลละ100 บาท
โอ้โห 1,200วันหนึ่ง
มือวานนี่พัน
เก็บ 3 วันครั้ง
แมน
3 วันครั้ง3 วันครั้ง
แต่ว่าถ้าลูกค้ามาสวนหลายจังซี่เนาะ ก็บ่ได้เก็บ3มื้อบางเทื่อก็4-5มื้อเพราะว่า คนก็มาเดินอยู่สวนแน่มันก็เอาเดินบ่ได้นะ
ค่ะเอาปลูกครั้งเดียวเก็บเกี่ยว
ออเดอร์รับวันจันทร์ฮอดวันศุกร์ <laughs> มันหลายแฮง
ปิดบัดนี้บ่
ปิด20 นาทีเฝ้าปิดออเดอร์ยังวะ
เก็บมือได้บัด
ฮะ วันนี้ส่งวันที่25 25นี่ก็เต็มแล้วได้นี่25ก็เต็มละ มีแต่พวกคุณหมอเพิ่นก็สั่งเพิ่นว่าพี่ยังไม่ได้เลยนะพี่อันมื้อวานนี่หนูก็สับสนบ่าย 2หนูจึงได้กินข้าวเช้า ผู้นั้นก็โทรผู้นี้ก็โทรจักสิเอาทางไหนก่อนนะ
ขายดีมาก การตลาดนี่อยู่ในสวนเลย
แต่ว่าขั้นแรกคือ ก็สิได้ซ้ำนี่คือเฮาต้อง
ลองผิดลองถูกมาหลายเรียนรู้เนาะ
แม่นเฮาก็ต้องซื่อสัตย์กับลูกค้าพร้อม
ซื่อสัตย์กับลูกค้า มีก็ว่ามีบ่มีก็ว่าบ่มี
แม่นค่ะ
โซนทางด้านนี้ก็เป็นไม้ป่าด้วย
แม่นค่ะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งมอนโบลี่ไปเบิ่งมอนโบลี่ทางนี้จ้ะ
โอ้ เฮ็ด เพิ่นเฮ็ดระบบฟาร์มจังไดพี่น้องพูดเมืองติล่ะระบบฟาร์มเพิ่นดีมากเลยนะครับอยู่กลางป่าเลยนะนี่
สองคนกับแฟนเลยค่ะนี่ อยู่สองคน
เอ้ยทำกันแค่2 คน
ค่ะ
นี่ก็ทางนี้ก็ไม้ผลเป็นน้อยหนาหรือว่าบักเขียบ้านเรา
นี่ค่ะกำลังเป็นหน่วยค่ะ
กำลังออกดอกกำลังเป็นหน่วย
โอ้
โอ้ยมันหา
บักหลายหนึ่ง
บ่แม่นเหยียบบักพี่คอยบ่
บ่
<laughs> บอกพี่คอยได้นั่นก็เอา
ใช่ล่ะอ๋อเขาพริก
ค่อยยศแม่อัน
ห่วย
ไม่
โอ้ยบ่ย่างคู่สันมันสิเหยียบบักพริกเพิ่น ลงมาย่างตรงนี้ หนูเพิ่นปลูกบักพริกพร้อมมึงติล่ะ นี่ข้างล่าง
บักพริกทั้งหญ้ามันอยู่นำกัน
ข้างล่างก็เป็นหน่อไม้ฝรั่ง ข้างบนก็เป็นบักเขียบ ข้างๆบักเขียบก็เป็นบักพริก
แม่น
เป็นบักฮุ
อันฟังทางนี้ก็เป็นดอกกระเจียว
ง บางทีผสมผสานคักระบบฟาร์มเพิ่น
แต่มันบ่ทันเกิด
นะคะ
เพราะว่าหญ้าบ่ได้ซีเรียสนะ มันบ่รี มันบ่รีเกือบ200ต้นพุ่นเด้ค่ะอยู่นี่
โอ้โห มันมะลิเกือบ200ต้น อ้าว เบิ่ง พุ่นนะ คือคักคือแน่แท้ ระบบฟาร์มเพิ่น
อันนี้จะเป็นบักเขือ เมืองหญ้าค่ะ
เฮ็ดกันจักคนล่ะเฮ็ดเกษตรนี่คือมาดูคือมาขยันแห้งแท้ละนี่
สอง ฮะ สองคนค่ะ
ถ้าเฮ็ดเกษตรก็สองคนสามีภรรยา
แม่น สองคนไม่ใช่ว่า เราจะทำอัน บ่แม่นว่าเฮาสิเฮ็ดแบบว่าคล้ายๆกับ เฮาเฮ็ดอยู่หมดมื้อเลยค่ะตั้งแต่หัวลกหญ้ายามคืน พอบ้านลกหญ้าอยู่พุ่นค่ะเบิ่ง
พูนพูน พูนพูน
แปลงหน่อไม้ฝรั่งอีกแปลงหนึ่งค่ะมีแต่หญ้าแต่ว่าก็สู้นะจ้ะ
พูน โอ้ยขยันแห้ง
เที่ยสิได้เฮ็ดเที่ยสิเฮ็ดให้มันเป็นจังซี่ได้นี่ มันลำบากแค่ไหนจ้ะแต่ว่าถ้ามันได้ผลผลิต
อย่าสิว่าสำบาย
แม่น
มีแต่ขยัน
แม่นขยันอย่างเดียว
เกินคำว่าขยันแล้ว
แม่น
กลางคืนก็ถอนหญ้า
จาก 100พุ่นละ สิพุ่ง200เลยนะ เพราะว่ายามคืนก็ถอนหญ้าเทื่อ
ทางนี้คือมีส่วนป่าใหม่นำ
อันนี้ผักชีหอมค่ะ นี่ผักชีหอมเกิดเบิ่งกำลังเกิดค่ะ
แปลงผักอินทรีย์
เอาทุกอย่างที่มัน
ในระบบป่า
แม่นค่ะ
อยู่ในระบบป่า
อันนี้ก็จะเฮ็ดอีกแปลงหนึงค่ะเพราะว่าแปลงนี้ให้มันขึ้นอีกจักหน่อย
ผักชีจีน
เพิ่นว่าเขาปลูกกันมันบ่ค่อยขึ้นเพิ่นว่า
ค่ะ
ก็เลยลองเบิ่ง
อ้าว ในระบบป่า เฮ็ดอยู่ท่ามกลางป่าเลย โอ้อากาศร้อนๆแปรปรวนนี่เฮาได้รับผลกระทบบ่
บ่ค่ะเย็นดีสบาย
อ้าวเย็นดีสบาย สามารถเฮ็ดแปลงผักได้บ่ว่าจะ
บักพริกค่ะแต่ว่าอันนี้มันเป็นดินก้นสาบัดนี้เฮาการใส่ของพ่อดอของกลุ่มพัฒนาที่ดินนะคะเพราะว่าอยู่นี่เป็นศูนย์
หมอดิน
ของหมอดินนะคะ ดินเป็นกรดเป็นด่างบ่มีปัญหาค่ะอยู่นี่
พุ่นนะ อยู่กลางป่าเลยสามารถมีแปลงผักอยู่กลางป่าได้ทุกจุดเลย
สามารถแก้ได้ค่ะ แม่นค่ะ
แทรกไปนำป่าเลย
แม่นค่ะ
อากาศร้อนๆเมื่อกี้นี่ได้อยู่ได้
แม่นค่ะ
บ่มีปัญหาหยังเลย
อากาศห้องๆมันเพิ่นเข้ามาเนี่ยเพิ่นบ่อยากออกไปเลยเด้ค่ะอยู่นี่
ผู้คนมาสวน
แม่นค่ะ
มันเย็น พืชผักเฮาก็อยู่ได้แม่นบ่คะ
โอ้ยัง แม่นค่ะ
หน่อไม้เฮาก็หน่อไม้ฝรั่งนี่เฮาก็ ได้ผลผลิตคือเก่าเนาะ
แม่นค่ะ เดือนอันปีหนึ่งเนี่ยมันจะหยุดสองเทื่อนะคะ
ค่ะ
หยุด 2 เดือน
หน่อไม้ฝรั่งนี่เนาะ
ค่ะ มันจะพักอยู่ 2 เดือน
พักบ่ให้ผลผลิตอยู่ประมาณ 2 เดือน อีก 10 เดือนก็เก็บเกี่ยวผลผลิตได้
แม่นค่ะ
เหมือนเดิม
10 ปี มันอยู่ได้ 10 ปีเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับคนเพียรนำอะนะ
ปลูกคุณภาพเด้ ว่ามัน 10 ปีแล้วปลูกทิมๆ
แม่นค่ะ
อย่าว่า
ตัวนี้
นี่ระบบฟาร์ม
สิมาเฮ็ดแปลงผักอีก
โอ้ย แปลงผักจังใดพี่น้อง มึงติล่ะ มีแต่ป่า
แปลงผักอีกเด้ค่ะนี่
มีแต่ป่า
พูดมานี่
เนี่ย
เพิ่นว่าให้ไปเฮ็ดอันหน่อไม้ กล้าต้นหน่อไม้ฝรั่งให้เพิ่นก่อน 2,000 ต้นก็เลยเซาก่อนนะคะ
เพิ่นเฮ็ดแปลงผักท่ามกลางป่าเลย เบิ่งเด้อ เกษตรอินทรีย์
ค่ะ
เกษตรอินทรีย์ในระบบนวนเกษตร นี่มาอีกหม่องหนึ่ง
บ่แม่นสิสำบายเด้อค่ะ เบิ่งลกหญ้าออกเด้อค่ะ แต่ถามว่าอันเฮ็ดแล้วสิ เขาก็รีวิวมาให้เบิ่งว่า เออ แซ่บจังซี่นะค่ะ เฮาก็ภู